สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง 8 ไคจูสุดโด่งดัง จากซีรีส์อุลตร้าแมนที่ต่อให้ไม่รู้จักชื่อก็ต้องคุ้นหน้ากันบ้างอะแหละ นับรวมทั้งไคจู เอเลี่ยน แล้วก็หุ่นยนต์ไว้นะครับ ซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย โกโมราผมว่าใครหลายคนก็น่าจะคุ้นหน้าไอ้ตัวนี้ดีนะ จากดีไซน์ที่แม่งโคตรมีเอกลักษณ์ แถมยังกลับมามีบทบาทในซีรีส์อุลตร้าแมนยุคหลังๆบ่อยด้วยทำให้ใครหลายคนพอจะรู้จักโกโมราพอสมควรนั่นแหละ แถมทุกครั้งที่กลับมามีบทบาทในซีรีส์อุลตร้าแมนใหม่ๆนะ ก็มักจะมีร่างใหม่แถมมาด้วยเกือบทุกครั้ง ถ้าถามผมว่าผมชอบร่างไหนสุด ผมก็บอกเลยว่าผมชอบไซเบอร์โกโมราจากอุลตร้าแมน X สุด แต่ถึงแม้จะมีร่างใหม่มาเยอะ แต่บอกตามตรงเริ่มเบื่อขี้หน้ามึงแล้วว่ะ อีกทั้งในซีรีส์ Ultra Galaxy Mega Monster Battle ชื่อยาวไปไหนวะ ถามว่ามันคืออะไร มันคือซีรีส์ที่เอาไคจูจากซีรีส์อุลตร้าแมนมาตีกันเองนั่นแหละ ซึ่งโกโมราก็เป็นไคจูพระเอกของเรื่องนี้ด้วย ธรรมดาที่ไหนล่ะเรดคิงนี่ก็ถือว่าเป็นไคจูอีกตัวที่ดังพอๆกับโกโมราเลย กับไคจูที่ตัวไม่แดงตามชื่อ ขอถามหน่อยทำไมมันต้องชื่อเรดคิงใครรู้ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นไคจูที่กลับมามีบทบาทในซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องใหม่ๆ ค่อนข้างบ่อยเลย แต่มีร่างใหม่ไม่เยอะเท่าโกโมรานะ แล้วบอกตามตรงผมเบื่อขี้หน้าเรดคิงยิ่งกว่าโกโมราอีก กลับมาบ่อยเกินอ่ะ จนผมรู้สึกเบื่อขี้หน้าเรดคิงแล้วอ่ะ แล้วในระหว่างที่โกโมราบทบาทดูเป็นพระเอกมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรดคิงก็ยังเป็นกระสอบทรายให้กับอุลตร้าแมนเหมือนเดิม ถึงแม้บางซีรีส์ของอุลตร้าแมนบทบาทเรดคิงมันจะดีก็เหอะ อย่างเช่นในอุลตร้าแมนเซตอะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าดีไซน์ของเรดคิงอะมันมีเอกลักษณ์จริงๆ คือแค่เห็นหน้าก็รู้เลยว่ามาจากซีรีส์อุลตร้าแมนอะพิกมอน ขอสารภาพจากใจเลยว่าผมอะรู้จักตัวนี้นะ แต่ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันชื่อพิกมอน เพิ่งมารู้ตอนที่หาข้อมูลเกี่ยวกับอุลตร้าแมนแบบจริงๆจังๆนี่แหละ คือรู้แค่ว่ามันเป็นไคจูจากซีรีส์อุลตร้าแมนแต่ไม่เคยรู้จักชื่อมันมาก่อน ก็แค่อยากจะพูดเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก นี่ก็เป็นไคจูไซส์เท่าคนที่เป็นมิตรกับคนมากๆ และบทบาทที่ได้ก็น่าสงสารโคตรๆ และถือว่าเป็นไคจูที่เป็น iconic ให้กับซีรีส์อุลตร้าแมนด้วย ด้วยดีไซน์ที่ผมว่ามีความโดดเด่นพอสมควรนะ คือมันไม่ได้น่าเกลียดมาก แล้วก็ดูเป็นมิตรด้วย ไม่นับของ Power นะ อันนั้นอุบาทเกิน ก็เป็นไคจูอีกตัวที่ใครหลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับสำหรับพิกมอนเซตตอนมังกรอวกาศ ไคจูที่เอาชนะอุลตร้าแมนได้ ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นตัวดังของซีรีส์อุลตร้าแมนเลยครับตัวนี้ และบอกเลยว่านี่คือไคจูที่ผมชอบที่สุดแล้วล่ะ แต่มังกรอวกาศเหรอ ผมว่ามันเหมือนแมลงอวกาศมากกว่านะ เรื่องนี้มีที่มาครับ เท่าที่เคยได้ยินมาเหมือนกับว่าเขาจะสร้างไคจูอีกตัวหนึ่งซึ่งหน้าตามันเหมือนไดโนเสาร์และเขาจะเรียกตัวนั้นว่ามังกรอวกาศมาเป็น last boss ให้กับอุลตร้าแมน แต่ไปไปมามาเซตตอนก็ได้มาเป็น last boss ของซีรีส์อุลตร้าแมนเฉยเลย แล้วก็ได้ฉายามังกรอวกาศไปแบบงงๆ อันนี้คือที่ผมได้ยินมานะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องตลกตลกของผมเอง ก็คืออุลตร้าแมนตอนแรกสุดที่ผมดู ก็คือตอนที่อุลตร้าแมนสู้กับเซตตอน หรือก็คือตอนสุดท้ายนั่นแหละ งงปะล่ะ แล้วภาพจำของผมคืออะไรไหมคืออุลตร้าแมนสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย แถมโดนจัดการไปง่าย ๆด้วย เลยกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชอบเซตตอนขึ้นมานี่แหละ ด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ดีไซน์ที่โดดเด่น เลยทำให้ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นไคจูที่มีคนรู้จักเยอะ แล้วก็มีคนชอบเยอะด้วย เอเลคิงนี่คือไคจูที่ผมชอบเป็นอันดับ 2 รองจากเซตตอน บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในไคจูที่ดีไซน์ออกมาได้ดีมาก และดูมีเอกลักษณ์ด้วยเช่นกัน และผมว่าน่าจะมีคนชอบเยอะด้วยในความน่ารักของมัน ไงไปทางนั้นได้วะเนี่ย โดยเฉพาะเอเลคิงไม่สิ ต้องเรียกว่าเบบี้เอเลคิงจากซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุสเนี่ยแหละครับ บอกเลยว่าไอตัวนั้นอ่ะโคตรน่ารักเลย แล้วเอเลคิงก็เป็นไคจูอีกตัวที่มีบทเด่นในอุลตร้ากาแล็กซี่เมกามอนสเตอร์แบทเทิลอีกด้วย ส่วนบทบาทหลังๆในซีรีส์อุลตร้าแมนของเอเลคิงบอกตามตรงเหมือนที่พูดไปครับ มันไปทางน่ารักหมดเลยอ่ะ ส่วนใหญ่อะนะ ถามว่านอกจากความน่ารักแล้วอะมันมีอย่างอื่นอีกไหม ก็ตอบว่ามีครับ นี่คือไคจูไฟฟ้าที่ใครหลายคนน่าจะรู้จักเยอะที่สุดแล้วล่ะ จากซีรีส์อุลตร้าแมนนะเพราะบอกตามตรงเอเลคิงน่าจะเป็นไคจูไฟฟ้าที่น่าจะดังที่สุดแล้วล่ะครับ อีกตัวที่ใครหลายคนน่าจะรู้จักคงเป็นเนรอนกานั่นแหละ แต่ตัวนั้นผมว่ามันยังไม่ดังเท่าเอเลคิงนะ คิงโจ นี่น่าจะเป็นหุ่นยนต์จากซีรีส์อุลตร้าแมนที่ดังที่สุดแล้วล่ะครับ ด้วยดีไซน์แล้วอะไรหลาย ๆ อย่างที่แม่งโคตรมีเอกลักษณ์อะแล้วก็เป็นไคจูอีกตัวที่อุลตร้าแมนแทบสู้ไม่ได้เลย ง่าย ๆ ก็คือเก่งอะแหละ แต่บทบาทของคิงโจในซีรีส์อุลตร้าแมนยุค New Gen อะผมว่ามันเริ่มน้อยลงนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี มันก็มีอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไปโฟกัสที่ไคจูหุ่นยนต์ตัวใหม่แทนอย่างกาแล็กตรอน บอกตามตรงเป็นไคจูหุ่นยนต์ที่กลับมามีบทบาทบ่อยมาก บวกกับที่ช่วงหนึ่งของซีรีส์อุลตร้าแมนที่เขาจะขับหุ่นยนต์ไปสู้กับไคจูและคิงโจก็เลยโดนปรับบทเป็นหุ่นยนต์ของหน่วยพิทักษ์โลกแทน ก็คือในซีรีส์อุลตร้าแมนเซตนั่นแหละเป็นคิงโจสโตเรจคัสตอมบอกเลยว่าดีไซน์โคตรสวย โคตรเท่ คือมันยังคงความเป็นคิงโจอยู่นะ และมีการปรับให้มันดูทันสมัยขึ้นน่ะ ผมว่าไม่เลวเลยนะสำหรับคิงโจตัวเนี้ย แต่จะว่าไงดีล่ะ เหมือนคิงโจโดนปรับบทเป็นตัวดีเฉยเลยครับ ช่วงหนึ่งอะเอเลี่ยนดาด้าก็ถือว่าเป็นเอเลี่ยนจากซีรีส์อุลตร้าแมนที่คนน่าจะรู้จักกันเยอะอะในฐานะตัวฮาประจำซีรีส์เพราะบอกตามตรงบทบาทช่วงแรกๆเหมือนจะน่ากลัวไปไปมาๆเป็นตัวฮาเฉยเลยครับ บทบาทส่วนใหญ่แม่งเป็นตัวฮาครับ บทจริง ๆ จังๆ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ถึงจะมีก็น้อยมากอะดาด้าคลาสสิกนี่คือเอาฮาใช่ไหมครับ แต่เวอร์ชั่นอื่นไม่ใช่เลย อย่างดาด้าในอุลตร้าแมน Netflix ที่เป็นอุลตร้าแมนสวมเกราะแบบไอรอนแมนอ่ะ โอ้โห โคตรเท่เลยครับตัวนั้นอ่ะ มีความเป็นสายลับมาเฟียอะไรงั้นอ่ะ โคตรเท่เลย และก็อีกตัวหนึ่งดาด้าพาวเวิร์ดบอกเลยว่าตอนที่มันกลับมาอีกครั้งในซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์อ่ะ โอ้โห พลังโกงมาก ดูขี้โมมากอ่ะทำเอาหน่วยพิทักษ์โลกกับอุลตร้าแมนวุ่นวายกันเลยทีเดียว แถมดีไซน์น่ากลัวน่าเกรงขามกว่าดาด้าคลาสสิกอีกอ่ะ แอบรู้สึกสงสารเหมือนกันนะเนี่ย เอเลี่ยนบอลตันมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วครับ นี่ถือว่าเป็นเอเลี่ยนจากซีรีส์อุลตร้าแมนที่ผมชอบที่สุดแล้วนะ คือดูดีไซน์สิครับ มันดูเท่และน่ากลัวในเวลาเดียวกันน่ะ แถมเสียงหัวเราะยังโคตรหลอนและมีเอกลักษณ์ด้วย แถมความสามารถยังเจ๋งด้วย สมชื่อนินจาอวกาศจริง ๆ แต่บทบาทของเอเลี่ยนบอลตันมันเริ่มน้อยลงแล้วนะผมว่า คือหลังๆมาเนี่ย ในซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องใหม่ๆอ่ะ เอเลี่ยนบอลตันไม่ค่อยมีบทเลยครับ คือไม่มีบทเลยดีกว่า เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานจนผมคิดถึงอ่ะ ก็หวังว่าซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องถัดไปเอเลี่ยนบอลตันจะมีบทนะ เพราะบทบาทของเอเลี่ยนบอลตันนะตอนเนี้ยผมว่ามันดูมีมิติมากเลยนะ คือมีทั้งบอลตันฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายร้ายอ่ะ ผมว่ามันน่าสนใจมากเลย น่าเอามาเล่ามาก โดยเฉพาะใน The Movie ของคอสมอสอ่ะ อันนั้นโคตรซึ้งเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะมาไม่มาสำหรับเอเลี่ยนบอลตัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าทำไมมีแค่ 8 ตัวล่ะ เอาจริงๆนะ ในช่วงแรกอ่ะ มันมีไคจูที่ผมเลือกไว้เยอะกว่านี้นะ แต่ผมคัดออกบางตัวคือคัดแล้วคัดอีกอ่ะ จนเหลือแค่ 8 ตัวนี้แหละครับ และถ้าคิดว่ามันยังมีไคจู เอเลี่ยน หรือว่าหุ่นยนต์ตัวไหนอีกที่มันดังมากอ่ะ ดังจนต่อให้คนที่ไม่เคยดูอุลตร้าแมนก็รู้จักอ่ะ ก็ลองเมนต์มาได้นะครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ